บ้านทรงไทย ภาคเหนือและภาคใต้ ภาคเหนือเป็นภูมิภาคที่อยู่ด้านบนสุดของไทย และมีภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าสวรรณา เหมือนกับพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ การที่มีพื้นที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล และมีเส้นละติจูดอยู่ตอนบน ทำให้สภาพอากาศของภาคเหนือเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล ภาคใต้เป็นภูมิอากาศแบบมรสุมเมืองร้อน โดยที่ภูมิประเทศของภาคใต้มีลักษณะเป็นคาบสมุทร มีพื้นน้ำทั้งทางด้านตะวันตกและตะวันออก จึงทำให้มีฝนตกตลอดปี และเป็นภูมิภาคที่มีฝนตกมากที่สุด บ้านทรงไทย ภาคเหนือ ภาคเหนือ เรือนกะแล พญาวงศ์ เรือนพญาวงศ์เป็นเรือนที่มีลักษณะเป็นเรือนแฝด ประกอบด้วยเรือนสองหลังชายคาชนกัน เรือนแฝดทั้งสองถูกจัดเป็นเรือนนอน เนื่องจากเป็นครอบครัวใหญ่ เรือนหลังเล็กบริเวณชานด้านหลังสร้างเพิ่มเป็นเรือนครัว ไม่มีส้วมบนเรือน พื้นที่หน้าเรือนใต้ชายคา เรียกว่าเติน เป็นพื้นที่ทำงานพักผ่อน ใต้หลังคาเรือนกะแลสูงโล่ง เนื่องจากไม่มีฝ้าเพดาน ทำให้การระบายอากาศร้อนออกไปจากพื้นที่ใช้งานบนเรือนได้ดี ภูมิอากาศภาคเหนือมี3ฤดู คือ ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน รูปทรงมองจากภายนอกลักษณะกว้างป้อม ประกอบด้วยเรือนน้อยสองหลัง ปลูกคู่ขนานกันเป็นเรือนแฝด หมายถึง เรือนที่ปลูกไว้คู่กันสองหลัง และมีพื้นที่ติดต่อถึงกันหลังใหญ่ เป็นที่พักอาศัย ด้านหน้าเรือนสองหลัง เรียกว่า เดิน เป็นพื้นที่ทำงานพักผ่อน ทางเดิน ระหว่างสองเรือนนี้ เป็นทางไปยังเรือนครัวที่อยู่ด้านหลังสุดของเรือนนอน เรือนนี้เรียกว่า เรือนกะแล ภาคเหนือเรือนกะแล วิผัด เรือนกะแลส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นเรือนแฝด หันหน้าเรือนไปทางทิศใต้หรือทิศเหนือ ประกอบด้วยเรือนสองหลังมีชายคาชนกัน เรือนหลังใหญ่มักถูกใช้เป็นเรือนนอน ส่วนเรือนหลังเล็กเป็นเรือนครัว ไม่มีส้วมบนเรือน บริเวณพื้นที่เรือนนอกห้องเรียกว่าเติน เป็นพื้นที่ทำงานพักผ่อน ใต้หลังคาเรือนกะแลสูงโล่ง เนื่องจากไม่มีฝ้าเพดาน ทำให้การระบายอากาศร้อนออกไปจากพื้นที่ใช้งานบนเรือนได้ดี บ้านทรงไทยภาคใต้ ภาคใต้เรือน สตูล ภาคใต้มีอากาศร้อนฝนตกชุกชุม มีความชื้นสูง มีเพียง2ฤดูคือฤดูฝนและฤดูร้อน เรือนไทยภาคใต้มีลักษณะเด่น คือ1ปลูกเรือนโดยไม่ได้ฝังเสาลงดิน 2จั่วปิดหลังคานิยมทำปลายเสาลงเข้าข้างในเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ฝาเรือนที่ยกขึ้นวางตั้งบนหลังพึงไม่แบะออกจากเรือน สาเหตุที่ต้องทำหลังคาให้ลงมาถึงตัวบ้าน เพราะจะได้กันฝนสาด เนื่องจากภาคใต้พอถึงฤดูฝนจะตกเป็นเวลานาน และที่ไม่ฝังเสาบ้านลงพื้น เพราะจะได้ยกใต้ถุนบ้านให้สูงขึ้นกว่าบ้านภาคอื่นเป็นปกติ เรือนนี้เรียกว่าเรือนสตู ทั้งนี้ภาคใต้ของประเทศไทย มีสภาพทางภูมิศาสตร์ที่แตกต่างไปจากภาคอื่นๆ ด้านสภาพภูมิอากาศของภาคใต้เป็นอาณาบริเวณที่มีอากาศร้อนฝนตกชุกความชื้นสูง มีสองฤดู คือฤดูร้อนและฤดูฝน แต่ภาคเหนือจะมีฤดูหนาวที่หนาวมากกว่าภาคใต้
สรุป
ลักษณะเด่นภาคเหนือคือกาแล ซึ่งประดับไว้บนยอดหลังคาของเรือน ภาคเหนือนิยมสร้างเป็นเรือนแฝด และมีหลังคาเตี้ยกว่าเรือนไทยภาคอื่นๆ และภาคเหนือนิยมสร้างบ้านเรือนให้ปิดมิดชิด เจาะหน้าต่างเล็กๆ เพื่อปกป้องผู้อยู่อาศัยจากอากาศเย็น ภาคใต้เป็นเรือนเดี่ยว ไม่มีชานบ้านและครัว ภาคใต้แตกต่างจากภาคเหนือ เพราะมีฝนตกชุกตลอดทั้งปี จึงทำให้สร้างบ้านที่มีหลังคาสูง ลักษณะเด่นของภาคใต้ คือ 1. ปลูกเรือนโดยไม่ได้ฝังเสาลงดิน 2. จั่วปิดหลังคา สาเหตุที่ต้องทำหลังคาให้ลงมาถึงตัวบ้าน เพราะจะได้กันฝนสาด และที่ไม่ฝังเสาลงพื้นนั้น เพราะจะได้ยกใต้ถุนบ้านให้สูงขึ้นกว่าภาคอื่น ถ้าน้ำท่วมจะได้ไม่ขึ้นตัวบ้าน